ประกาศการเป็นบุตรของพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ สิบสี่ ถึงข้อที่ สิบเจ็ด ได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใคร คนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า เพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้น จะไม่ทรงให้ท่านเป็นทาส ซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีก แต่พระวิญญาณจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้า โดยพระวิญญาณนั้น เราจึงร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา หรือพ่อ พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า และถ้าเราเป็นลูกแล้ว เราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เมื่อเราทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์ ก็เพื่อจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย ในวันนี้ ข้าพเจ้าขอประกาศว่า ข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า เป็นทายาทโดยชอบธรรมผ่านทางพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าไม่ใช่ทาส แต่ข้าพเจ้าเป็นไท เพราะฉะนั้น ถ้าพระบุตรทรงทำให้ข้าพเจ้าเป็นไท ข้าพเจ้าก็เป็นไทจริงๆ ข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าโดยความเชื่อ คือทุกคนที่ยอมรับพระเยซูคริสต์และเชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็จะประทานสิทธิ์ให้เป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงกำหนดข้าพเจ้าไว้แล้วสำหรับการเป็นบุตรของพระองค์ คือเป็นบุตรโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ เพื่อให้เป็นไปตามความมุ่งหมายและพระประสงค์ของพระองค์ และบัดนี้ข้าพเจ้าเป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ และเป็นอวัยวะในส่วนต่างๆของพระกายนั้น ข้าพเจ้าจึงได้ถูกทำให้ได้รับการเติมเต็มในพระองค์ ผู้ทรงเป็นศีรษะของการปกครองและสิทธิอำนาจทั้งสิ้น ข้าพเจ้ารู้ว่าสำหรับคนเหล่านั้น คือคนที่รักพระเจ้า ทุกสิ่งได้ร่วมกันก่อให้เกิดผลดีสำหรับคนเหล่านั้น คือคนที่ได้ถูกเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าความสูงหรือความลึก หรือสิ่งอื่นใดในการทรงสร้างทั้งหมดนั้น ไม่สามารถที่จะแยกข้าพเจ้าให้ออกจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้าจึงเข้ามารับพระสัญญาทุกข้อในพระวจนะคำของพระองค์ เพราะในพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า ถ้าท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์แล้ว ท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม คือเป็นทายาทตามพระสัญญา ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน